สวัสดีครับเพื่อนๆ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้ มีร่องรอยการ ล้างลักออกนะครับ เราจะเห็น จุดดำๆตรง ซอกแขน ทางด้านซ้ายมือของเรา ครับด้านหลังก็มี เห็นรอยลัก มาดูด้านข้างกันนะครับ พิมพ์ลักษณะนี้ ผมเคยเห็น วัดระฆังเคย ออกเป็นรูปภาพ และประทับตา เป็นปีที่ออก ภาพถ่ายขนาด 8x12 โดยกระดาษพิเศษคล้ายๆกระดาษสา ภายในปี ค.ศ. 2513 จะมี ฐานสุดท้ายนะครับจะมีติ่งฐานที่หนึ่งนะฮะ จะมีติ่งออกมา เกิดจากบล็อกนะครับ ตรงซ้ายมือของเราฐานล่างสุดนะจะเห็นมีรอยติ่ง ตรงมุมซ้ายสุด มุมซ้าย ถ้าเรามองนี้เราจะไม่เห็นหู ด้านขวาขององค์พระนะฮะ แต่ถ้าเราเอียง อย่างนี้จะเห็นสังเกตดู ด้านซ้ายองค์พระจะมี เราจะมองเห็น หู ก็ฝั่งซ้ายขององค์พระก็จะมี ให้เห็นนะฮะ ติดหูทั้งสองข้างนะครับพระองค์นี้ และองค์ผ่านการล้างลัก โอเค อันนี้คือ สีและพิมพ์ทรง ตามเนื้อแท้เลย สีนี้เลย เราจะเห็นร่องรอยของขาวขุ่น แม้ว่าจะล้างลักออก โอเค อันนี้ ขอบนะครับ ขอบโดยธรรมชาติไม่คมไม่อะไรนะฮะ ไม่มีความคมความอะไรนะขอบ ด้านหลังก็ เรียบนะเพราะว่าพระองค์นี้เป็นพระล้างรัก จะเห็นร่องรอยของปูไต่นะฮะ เป็นจุดดำๆตามลักลงไว้ ครับ ด้านข้างอีกฝั่งนะฮะ ธรรมชาตินะฮะ ครับไม่มีเหลี่ยมนะฮะเป็นธรรมชาติ โอเค ดูมิติฮะมิติของพระ เวลาถ้าเราดูอย่างนี้เราจะมองไม่เห็น หูพระนะฮะถ้าเราเอียง นิดนึงหูพระจะปรากฏนะฮะเห็นไหมครับ ทั้งสองด้านนะฮะ โอเค